อันแน่สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับ LGR Let Get List ออนไลน์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อยู่กับ Monster Grand Prix หรือเปล่านะ น่าจะอ่านแบบนี้นะ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ อ่ะ ก็นี่ล่าสุด cooldown นะ เอ้ยไม่ใช่ cooldown เขาดาวสิเขาดาวอีก 9 ชั่วโมงเท่านั้นนะเพื่อนๆสำหรับการเปิดซื้อเหรียญแล้วก็สามารถเล่นได้เลยนะคือดีมากนะเกมนี้ อ่ะ ก็ก่อนอื่นเลยนะ จะบอกว่าไม่ได้มาแนะนำให้เพื่อนลงทุนนะคะ ใครที่จะตัดสินใจลงทุนก็ชั่งใจคิดเอาเองเนาะว่าเราสมควรที่จะลงทุนหรือเปล่าเงินเราเย็นพอไหมอ่ะ ก็พิจารณาไต่ตองกันให้ดีๆนะ อ่ะ โอเค ก็เกม Monster Guard เนี่ย มันจะเป็นแนวเอาพวกเหมือนพวกโปเกมอนอะเอามาวิ่งแข่งกันโปเกมอนผสมซีคาแล้วกันเนาะสำหรับใครที่คิดภาพไม่ออกนะว่ามันแข่งกันยังไงเนาะก็คล้ายๆกับระบบของซีคานะ แล้วก็ระบบเขาดีมากนะ ซึ่งมันจะมีระบบ Oracle เข้ามานะ เพราะว่า Oracle เนี่ยก็คือว่าไม่ว่าจะเข้าตอนไหนนะ ราคาต้นทุนในการเข้าเกมก็จะเท่ากันเหมือนกับไม่มีคำว่าต้นน้ำเนาะคือเกมอื่นๆเนี่ย อย่างเช่นเกมอื่นละกัน ไม่เจาะจงละกันเนาะ ว่าเขาเปิด presale หรืออะไรเนี่ย ก็จะมีคนดองเหรียญแล้วก็เอาไปขายใช่ไหมแต่อันเนี้ยจะเป็นระบบ Oracle ก็คือราคาเหรียญจะเท่ากันหมดนะ ไม่ว่าเพื่อนจะเข้าตอนไหนต้นทุนก็จะเท่าเดิมนะ ก็ถือว่าดีมากๆนะแล้วก็ต้นทุนในการเข้าเกมนี้นะ อยู่ราวๆ 170 ดอลนะเพื่อนๆ ที่อ่านใน white paper เขาบอกเนาะ เราก็คูณ 33 ไป ก็ประมาณ 5,600 เนาะ อ่ะ ตีไป 6,000 ละกันในการเริ่มต้นที่จะเล่นนะ โอเค เพื่อนๆก็ต้องเตรียมเงินประมาณ 6,000 บาทในการเข้าเล่นวันนี้เวลา 3 ทุ่มนะเพื่อนสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับ Airdrop เนาะ ก็รับ Airdrop กันด้วยนะ เผื่อเราจะดวงดีได้ Airdrop นะ มันเป็นอันเดียวกับ IDO เลยนะ คืออยู่อันเดียวกัน อ่ะ กดเข้าไป อ่ะ มันช้านะ กดเข้าไปมันจะเป็นหน้าแบบนี้เนาะ เพื่อนก็รับได้เหมือนเดิมนะ ก็คือจะเป็นพวกกดไปเว็บของเขาดู YouTube Retweet Follow Tweet อะไรประมาณนี้นะ ก็คือประมาณนี้เลยนะ ไม่เยอะไม่เยอะแล้วก็จะมีลิงก์ ref ด้วยเนาะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตแปะลิงก์ ref ไว้ใต้คลิปละกันนะ ก็ฝากเพื่อนกดเข้ามาหน่อยละกันเนาะ โอเค แล้วก็จะเป็นในส่วนของ อะไรนะ เขาจะปิดรับ วันนี้นะ ตอน 14 UTC เนาะ ก็คือกี่โมงนะ 14 UTC อ่ะ 3 ทุ่มพอดีเนาะ 3 ทุ่มพอดี ก็ประมาณนั้น โอเค แล้วก็เหรียญที่เขาจะเปิดเนี่ย เขายังไม่เปิดตอนนี้นะ เพื่อนถ้าไปหาเหรียญแล้วเจอเนี่ย มันจะเป็นเหรียญ scam นะ โอเคไหม เขายังไม่เปิดนะ เขาจะเปิดพร้อมกันก็คือ 3 ทุ่มเลย ที่ Pancake Swap นะ PooCoin ไม่แน่ใจว่าจะเข้าไหม แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ย ที่ Pancake Swap แล้วก็เขาจะบอกหน้าเว็บหลักนะ สำหรับลิงก์ ไม่ใช่ลิงก์ดิ สำหรับ Account Address เนาะ Address ของเจ้าตัวเหรียญMG เนาะ โอเค เขาจะบอกที่หน้าเว็บหลักนะ เพื่อนอย่าไป search หานะ เดี๋ยวเจอเหรียญ scam นะ แล้วคือโอนไป 6,000 ก็คือหายวับไปกับตา โอเคไหม โอเคล่ะ แล้วก็ไปอ่าน ในส่วน partner ก่อนละกันเนาะ ก็จะมี Digital Ocean ด้วยนะ ซึ่งใครที่ เห็นคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่นะ เจ้าตัว partner ตัวนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดู gameplay นิดนึงนะว่าประมาณไหน ปึ๊บ นี่ ก็จะมีตัวละคร แล้วก็ คนขับเนาะ มันก็จะเป็นคนงานนะ จะเรียกคนงานหรือคนขับดี เรียกเป็นเทรนเนอร์ละกันเนาะ เพราะว่ามันเป็นธีมโปเกมอนนะ ก็จะมีตัวโปเกมอน เราสามารถ EVO ได้ด้วยนะ ก็คือแปลงร่างไประดับที่สูงขึ้น รวมถึงท่าต่างๆด้วยนะ แล้วก็ จะมี skill นะ จะเป็น special skill ตรงนี้นะ จะมีทั้ง skill ที่เป็น buff แล้วก็ debuff นะ ซึ่ง เดี๋ยวค่อยไปดูใน white paper แบบละเอียดละเอียดกันอีกทีเนาะ แล้วก็จะเป็น นี่เขาบอกว่าถ้าเราแข่งเนี่ย ยังไงเราก็ได้เงินแน่นอนนะไม่ว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่ ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ถึงเราจะได้ที่แบบที่ไม่ติด top อะเราก็ยังได้เงินนะ แต่ว่ามันอาจจะได้น้อยมากกว่าคนที่ติด top นั่นเอง อ่ะ โอเค ปึ๊บ นี่ที่บอกเนาะ ก็คือจะมี Tamer กับ monster นั่นเองที่ต้องใช้ในการเล่นนะ คือจะมีอย่างใดอย่างหนึ่งมาเล่นเนี่ยไม่ได้นะ จะต้องมีอย่างละ1อันนะ มี monster 1แล้วก็ Tamer 1เนาะ ก็คือ มีเทรนเนอร์อะไร ขอเรียกเป็นเทรนเนอร์ละกันนะเพื่อน เพราะว่ามัน คุ้นกว่าเนาะ มันเป็นโปเกมอนไง แล้วก็เราต้องมีเทรนเนอร์ แล้วก็มี monster ไปเล่นนั่นเอง อ่ะ แล้วก็จะมีระดับความ rare ตั้งแต่ common ถึง Genesis นะ ทั้ง2อันเลยเนาะ อ่ะ ปึ๊บ ก็นี่เห็นปะมันจะมีร่างที่แตกต่างกันด้วยเนาะ แล้วก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปอีกทีนะปึ๊บ เดี๋ยวให้ดู คาวบอยก็มา แล้วก็จะเป็น น้องหมี ปึ๊บ แล้วก็ยัน เอเลี่ยนนะ <laughs> Elemental ก็คือจะเป็นธาตุต่างๆที่มีข้อดีในการเล่นแล้วก็มีข้อเสียในการเล่นนะ มีทั้งน้ำดินไฟแล้วก็ลมเนาะ ดินน้ำลมไฟนั่นแหละ ง่ายๆนะ buff ที่ดีนะ ก็จะเป็น นี่ มี 1.2 แล้วก็ 1.1 เพราะว่าปกติเราจะมีมาตรฐานอยู่ที่ 1 ใช่ไหม ถ้าสมมุติว่าเราจับคู่เจ้าตัวละครตะกี้นะ เจ้าตัว monster เนี่ยกับคน train เนี่ยเป็นธาตุเดียวกันนะ มันจะ buff เนาะ มันจะสมมุติว่าจับได้ธาตุไฟกับธาตุไฟนะ ได้ monster ธาตุไฟแล้วก็เทรนเนอร์ธาตุไฟ buff จะเป็น 1.2 ทันทีนะ ก็เท่ากับว่าสมมติว่าเราแข่งได้ 100 เหรียญ เราก็จะได้ 120 ก็คือได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มไปอีก 2% นั่นเอง แต่ถ้าเพื่อนๆจับแล้วได้ไฟ1แล้วก็ได้ลมอีก1เนาะ ก็จะเป็น 1.1 นะ ถ้าแข่ง 100 ก็จะได้ 110 แต่ว่าถ้าเพื่อน จับได้ไฟกับน้ำ แทนที่เพื่อนจะได้ 100 นะ เพื่อนจะเหลือแค่ 80 เท่านั้นนะ อันนี้ก็จะเป็น debuff นั่นเอง แล้วก็ไฟกับดินอย่างเงี้ย ก็จะเหลือ 0.9 จาก 100 ก็ได้ 90 ประมาณนี้เนาะ ให้คิด ง่ายๆเนาะ เอาเป็นว่าแนะนำให้เป็น จับให้ได้ธาตุเดียวกัน ก็คือดวงดีมากนะ แบบไฟไฟลมลมดินดินน้ำน้ำอย่างเงี้ย ก็คือถือว่าโอเคเลยนะ นี่ ก็จะมาดู reward ได้นะว่า เราจับได้อะไรแล้วเราจะได้ reward เท่าไหร่เนาะ แล้วในส่วนของ skill นะ skill teleport เนี่ยแบบไม่แน่ใจว่า ตามนี้จริงๆไหมนะ เพราะเขาบอกว่าเราสามารถ teleport monster ไปที่ finish line ก็คือไปถึงเส้นชัยได้เลยเนี่ย ก็คือโกงมากนะ จากที่แบบปกติเขาจะต้องแบบวิ่งแข่งกันก่อนใช่ไหม ไอ้นี่จุดสตาร์ทยิงปืนปั้ง เข้าเส้นชัยเลยจ้า <laughs> โคตรโกงอ่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น boost speed เนาะ 3 วิแรกก็คือแบบประมาณออกตัวเร็วกว่าชาวบ้านเขา แล้วก็จะมี extra turn นะ มี recover stamina 1 stamina ในการแข่ง แสดงว่าในการแข่งจะต้องใช้ stamina นะ แต่ว่าเรายังไม่รู้นะว่าต้องใช้ stamina เท่าไหร่นะ แล้วก็จะมี อันนี้จะเป็นได้เหรียญเยอะกว่าปกติอีก 20% นะ ก็ถือว่าดีนะ 4 อันนี้คือดีหมดเลยนะ แต่อันเนี้ย Monster R Speed ก็คือแบบ3วิแรกเนี่ยก็คือเหนื่อยแล้วนะ <laughs> คือแบบอะไรกันครับเนี่ย <laughs> ยังไม่ทันได้ไปไหน3วิแรกเหนื่อยแล้วนะ ก็อาจจะทำให้วิ่งช้ากว่าตัวนี้เนาะแล้วก็จะมี อันนี้อยู่ๆก็แบบ หยุดวิ่ง หลับเฉยอย่างเงี้ย ก็คือเป็น debuff 2อันนี้คือ debuff นะ แล้วก็อันนี้คือ buff นั่นเอง buff skill เนาะ เวลาเราสุ่มตัวละครเนี่ย มันก็จะ random นะ ว่าเราจะได้ skill อะไรติดตัวเนาะ เหมือน บอมคริปโตหน่อยๆนะ ว่าเราจะได้อะไรนะ ประมาณนั้นนะเพื่อน โอเค อ่ะ ก็ในส่วนของ Marketplace เนี่ย ไม่รู้ว่าวันนี้เขาจะเปิดเลยไหม แต่คิดว่าน่าจะยังเนาะ เพราะว่าวันแรกของการเปิดขายเนี่ย ปกติ คือเขาจะยังไม่เปิด Market เนาะ ก็สักพักถึงจะเปิดให้ขายนั่นเอง แล้วก็อันนี้จะเป็น Roadmap นี่ ก็คือเดือนนี้ แล้วก็จะเป็นวันนี้นะ ที่เขาจะทำการ run on Pancake Swap เนาะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะเพื่อน แล้วก็เดือนหน้าเนี่ย เขาจะเอาเข้า Coin Market Cap กับ Coin Gecko นะ ก็รอต่อไป นี่ไง Marketplace คือทำไมไม่มาอ่าน Roadmap เนี่ย ตีมือ บางทีก็อ่านแล้วลืมนะเพื่อน โอเค ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของ Audit ของเขานะ โอเค เหรียญก็เพื่อนมาดูรายละเอียดกันได้เนาะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะ เดี๋ยวไป white paper สักนิดนึง ปึ๊บ โอ้โห ทำไมมันช้าจังเลย ก็คร่าวๆเพื่อนก็เตรียมเงินไว้ 6,000 เนาะ เผื่อแบบ เผื่ออะไรนู่นนี่นั่น เผื่อราคามันสวิงด้วยเนาะ เพราะว่าวันแรกอะเหรียญมันจะพุ่งด้วยไง แต่ว่ามันเป็น Oracle ไง แต่แบบอาจจะต้องอัดแก๊สสู้คนอื่นตอนกด swap เหรียญนะ เราต้องแข่งนะ เพราะว่า มันสวิงเยอะไง เพื่อนเข้าใจปะ เราจะต้องอัดค่าแก๊สสู้คนอื่น อ่ะ ก็จะเป็น how to pay นะ นี่ ปึ๊บ ก็ที่เราอ่านไปกันตะกี้แล้วนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วน UI ของในเกมนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ กด Pay ตรงนี้นะ แล้วก็จะมีการวิ่งแข่งกัน จากนั้นก็จะบอกประกาศผลรางวัลเนาะว่าเราอะได้ที่เท่าไหร่ แล้วก็จะได้เหรียญของเขามานะ ซึ่ง reward เหรียญที่1เนี่ยจะได้ 30 นะ ที่2ก็ลดหลั่นลงมาจนถึงที่สุดท้ายเนี่ยคือ 1.5 นะ ก็คือแบบต่างกันลิบ ที่เขาบอกว่าไม่ว่าเราจะเล่นกี่รอบเนาะเราก็จะได้ reward แน่นอนนะ แต่แบบเพื่อนๆก็เทียบเอาแทบจะเหมือนไม่ได้เลยเหมือนกันนะ ถ้าได้ที่สุดท้ายเนี่ยดูดิ อยู่ที่ 1.5 ที่ 1 ได้ตั้ง 30 เลยนะ ห่างกันแบบ 15-20 เท่าอ่ะ ประมาณนั้นเนาะ โอเค แล้วก็ Evolution นะ ก็เป็นการพัฒนาตัวละครเนาะ ตั้งแต่เป็น ลูกกระจอกดัน ยันเป็น Final ตัวนี้นะ ก็สามารถมา Evo ได้เนาะ ซึ่งน่าจะยังไม่เปิดเร็วๆนี้นะ ในส่วนของ Evo ก็ต้องรอต่อไปว่า เขาจะเปิดตอนไหนเนาะ ก็จะประมาณนี้คร่าวๆ ในส่วนของ skill เราพูดไปแล้วนะ แล้วก็ในส่วนของ Stamina เนี่ย เขาบอกว่า 1 วันเนี่ยเราจะสามารถเล่นได้ 2 ครั้งนั่นเองเนาะ ซึ่ง 1 ครั้งจะใช้ 12 เอ้ย ไม่ใช่ 12 1 ครั้งเนี่ยจะใช้ stamina ครึ่งหลอดเนาะ แล้วก็อีก 1 ครั้ง ก็จะหมดหลอดนั่นเองนะ แล้วก็จะรี stamina ภายใน 12 ชั่วโมงก็จะได้1รอบ แล้วก็ 24 ชั่วโมงก็จะได้อีก 2 รอบนั่นเอง ประมาณนี้นะ โอเค อันนี้เรา ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะเพื่อน ใครที่ทราบก็สามารถบอกกันได้นะ เกี่ยวกับบล็อกของการแข่งเหรอ เป็นสียังไง ไม่แน่ใจ แล้วก็อันนี้จะเป็น research เหมือนเขาไป research มาแล้วนะ ว่าถ้าเรามี ตัวละครระดับไหน ระดับ common ยัน Genesis เนี่ย เราจะมีโอกาสชนะ อยู่ที่ เท่าไหร่เนาะ ตั้งแต่ที่ 1 จนถึงที่ 8 เนี่ย ก็คือถ้าได้ common เนี่ย อัตราการชนะอยู่อันดับสุดท้ายเนี่ย คือสูงโคตรๆนะ แต่ว่าก็ ยังมีส่วนน้อยนะ ที่ยังได้ที่ 1 อะไรอย่างนี้นะ แต่แบบก็คงแบบฟลุกจริงๆ แล้วถ้าได้ระดับ rare ขึ้นมาล่ะ ก็อันดับจะอยู่เฉลี่ยอยู่ที่ 6-7 นะ ก็ใกล้ๆกันเลย ที่ 6 ที่ 7 นะ แล้วก็ถ้าเป็นระดับ Mythic นะ ก็จะอยู่ที่ 4 กับที่ 5 ในการเฉลี่ยเนาะ ก็จะประมาณนี้นะ Legend ล่ะ Legend อยู่อันดับ 3 กับอันดับ 2 นะ แล้วก็ระดับ Genesis นะ ก็คือที่ 1 ไปเลยนะ <laughs> ที่ 1 ยาวๆ แล้วก็เพื่อนๆสามารถเอาไปดูตารางเมื่อกี้ได้เนาะ ในตาราง reward นะ ว่า ประมาณไหนเท่าไหร่ยังไง แล้วเราก็จะสามารถคำนวณ ROI ได้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาพูดในเรื่องของ ROI ละกันเนาะ แต่คลิปนี้เพราะว่าเรายังไม่มีตัวละครเลยนะ ก็เลยยังคิดไม่ได้นะว่า ROI มันจะเท่าไหร่ แล้วเหรียญมันจะราคาเท่าไหร่เนาะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น block time อันนี้ก็จะไม่พูดละกันเนาะ มันจะยาวไปนะ โอเค ปึ๊บ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะคะเพื่อนสำหรับเกมนี้นะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันในคลิปหน้านะว่ามีอะไรอัปเดตหลังจากที่ตัวเกมเปิดแล้วเนาะ น่าสนใจเลยทีเดียวนะ เพราะว่าระบบมันเป็น Oracle เนาะ เราก็เลยโอเคมากๆนะ หลังจากที่เคยเล่นระบบ Oracle ในคริปโต Mainnet มาเนาะ ก็ถือว่าดีมากเลย อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับใครที่อยากจะหาเกมใหม่ๆเข้าเนาะแต่ก็ไม่ได้แนะนำให้เพื่อนๆเอาเงินมาลงทุนนะ ก็ คิดวิเคราะห์กันดีๆนะ ว่า ตัวเองโอเคกับ ราคานี้หรือเปล่า 6,000 บาทนะ โอเคเอาล่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เพื่อนๆก็อย่าลืมมารับ Airdrop ที่ลิงก์ใต้คลิปกันด้วยนะคะ วันนี้ จะได้รู้แล้วเนาะว่าเราจะ หมู่หรือจะจ่า <laughs> โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ see you again แล้วก็มีกลุ่ม Telegram คนไทยแล้วนะ สำหรับใครที่อยากจะเข้าไปจอยในกลุ่ม Telegram คนไทยนะคะ ก็ สามารถเข้าไปในกลุ่มนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวขอหาแป๊บหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กลุ่มเยอะมากเลย Monster ปึ๊บ โอเค เอาไม่ใช่ อันนี้มันของต่างชาติ ไปไหนแล้วนะ นี่ Official ปึ๊บ แล้วก็กดกลุ่มคนไทยมาเลยนะ ปึ๊บ ก็จะมี คนเข้ากลุ่มมา1,000 กว่าคนแล้วนะ ตอนนี้ ก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนๆในห้องได้นะคะ โอเคเอาล่ะ ก็เจอกันใหม่ see you เอ้ย มีช่อง YouTube ด้วย หวังว่าจะมีช่องเราอยู่ใน Telegram บ้างนะ <laughs> ไปละ see you